อันว่าพ่อน่ะเผาพ่อมันก็
สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน OFFICIAL ครับพี่น้อง
ยืนนี่ยังเนี่ย
<laughs> คลิปนี้เราจะมาพิสูจน์ความจริงนะครับ
ดึงออก
เราจะมาล่าความจริง
อ๋อ
โอ้ย
นี่แล้วก็ไปไงต่อ
แล้วก็กั้ง
ดึงออกไอ้บีบ
กั้งเลย
ต้องกันปะเนี่ย
กั้งเออแหมพูดไทยยังดีกั้ง กั้งห่ม
พ่อเลยนะ
เออแดดร้อนยืนตาก
เอา แดดบ้านไหนไม่ร้อนแหมเขามีร่มคนละคันคนละคันตั๋นอรรถพลนี่
ตันไม่ต้อง
หน้าพี่เหมือนแม่มดเรื่องอะไรวะ
เปรียบเทียบเป็นเหมือนนางฟ้าเรื่องอะไรอย่างนี้ได้ไหม
ไอ้ถือหน่อย
พา FC ดูหน่อยเห็นไหมมันมืดนะ
ทุกคนเห็นไหมคะ
สวยสวยอยู่
สวยอะไร
ก็หนูสวยอยู่แล้วไง
โอ้ <laughs> เป็นตะผิดกระบูนมากเลยพี่
กระบูนสวัสดี FC ทุกท่านนะคะ
ฮะแซมมี่นะ ตอนนี้เราอยู่ที่นะครับพญาเต่างอยครับพี่น้อง
ตัวเล็กตัวใหญ่มี
ตัวกี่บาทเนี่ย
ตัวเท่านี้
อะไรหมอนผ้าห่มเหรอ
มีทุกราคา
โอ้ยลูกเต่าน่ารักอ่ะอยากได้อ่ะ
อ๋อนี่เขาขายไอ้นี่ด้วยค่ะตุ๊กตาค่ะ
หมวกผมเสียพี่น้องผมว่าสิซื้อหมวก
เอาไปหน่อยนะ
ส้มป๊อกน่ารักไหม
อยากได้หมวกไหม
เอาถือเอาถือเอาถือ
เอาโฆษณาให้แน่
นี่
เต่าน่ารักอ่ะ
ไม่น่าเหมือนพี่เลย
น่ารัก
หน้าเหมือน
เหมือนใคร พี่นะ
ส้มป๊อกชวนแม่
กินพี่ก็เหมือนเต่านะ
กินเต่าอะไม่ใช่หน้า
จีบได้บอกโอ้ยคุณสมหมาย
FC เหรอนะ
จีบได้บอก
แม่บุญโฮมเหรอแม่ FC เหรอ FC ส้มป๊อกเหรอ
โอ้ยเจ้าเนาะพี่
ไปคะ
แม่ของฉันบอกอ่ะ
แม่หมวกใบจักบาทครับ
ครับเอา100 เดียวครับ
ทุกอันเลยบ่
แม่ประสบโชค FC โลโก้เหรอ
โอ้
ใช่ครับ
ถ้าหมวกนี่ดิ
ลดให้เอาเลย
ถ้านี่ล่ะ
เอา90ก็ได้
นี่เหรอ
อุ้ยมันน่ารักอยู่นั่น
โอ้ยจะเอาหมวกเหรอ
คืออะไรล่ะ
ใบ90
ใบละ90 บาท
เนี่ย มันระบายความร้อนด้วยนี่
อ้าวถูกนะ
ก็ถูกก็หมวกก็ถูกแล้วไง
นี่หมวก
เย็นระบาย
น้องหญิง
แมนแมนมันจะ
เปียกหัวเหงื่อออก
ใช่ พี่น้องมันนะคือทหารพรานไหม
หัวมันจะแห้ง
หมายถึงพานไปทั่วเหรอ
<laughs> ไม่ใช่ โอเค นี่แหละเอาใบนี้แหละว่าเอาใบนี้แหละ
ลูก
หาเงินก่อนติดมือขึ้นอีกจักบาทวะมือใดก็ได้
เพิ่มไหม
ใช้บ้างเถอะ
ใบไหมเดี๋ยวลดให้เหมือนกัน
ใช้บางเสือตังค์จะเก็บไว้สร้าง
ให้ 90เหมือนกันเอาไหม
ฝันอ่ะ
เอาไหมลูกหมวกให้90 เหมือนกัน
แม่นับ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 ก่อน
ครับ
นับก่อนจักบาทแล้วนะ80
ครับ
เพราะว่าคนนี้ที่ชอบใส่หมวกมากเลยนะ
80โอเค
100
โอเคทอน10 บาท ได้แล้วครับหมวกพี่น้อง มื้อนี้เฮาแวะมื้อนี้เฮาเล่นอยู่วัดสะพานศรีนะครับตำบลขมิ้นอำเภอเมือง จังหวัดสกลนครนะครับ พี่น้องนี่เฮาแวะหาพญาเต่างอยก่อนครับ
อำเภอเต่างอย
ครับ พบกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับมื้อนี้ครับ อยู่เป็นงานแรกของฤดูกาลและก็งาน
ก็นี่แหละเต่างอย
มาไม่ไหว้ก็มาไปไหว้เพิ่นไปเจอในโซ่
จนสิปิดฤดูกาลว่าแต่ได้มาสกลนครครับพี่น้องครับ แล้วเราจะได้มาสกลนครอีกวันที่ 15หรือเปล่า ประมาณ 15 อยู่สว่างแดนดินนะครับ
เต่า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 
พี่น้องโอ้
แม่เวอร์แม่เวอร์จะร้องต่อยเงาเต่าเต่าเต่างอย
โอ้สะพานแขน
ต่อยเงา
นี่สะพานเดี๋ยวไปเดินสะพานแขนเนาะ สะพานแขน
ต่อยเงา
สะพานแขนอ๋อคนแก่เขาพูด
โอ้สะพานแขน
คนแก่เขาพูด
เหรอ
ไว้แคนพี่
เรามาเล่นกันนะ
เล่นอะไรพ่อ
เราเล่นข้าวเลี้ยงข้าวมื้อหนึ่งนะ ถ้า FC จะทักพ่อกับเองถ้าจะมี FC ไหมอะ
หมายถึงอะไร
สมมติว่ามีคนรู้จัก
เอ้า แล้วถ้าไม่มีแล้วเอ้า
อ๋อหมายถึงเดินไปนี่เหรอ
เดินไปที่ถ้าใครทักแต่ซื้อว่า FC
เขาจะทักใครก่อน
เออโอเคนะ
เอาผมเล่นด้วยนี่เอา
อ่ะทักใครก่อนนะ
สรุปไม่มีใครทัก
ไม่ถ้าไม่มีก็เสมอ
ก็แล้วแต่เออก็แล้วแต่ไป
เราไม่ได้ว่าเราดังเราอะไรหรอกเพียง
แต่อยากรู้
อยากรู้เฉยนะอ่ะลองดูอ่ะข้าวมื้อหนึ่งนะ
เราเป็นคนไม่ขาดแคลน
โอ้ผมนี่ไม่ขาดแคลนของแท้
ส้มป๊อกค่ะ
แต่ตอนเนี้ยไม่มีไม่ได้เอามา
ว่าเขาจะรู้ไหม
ส้มป๊อกค่ะรู้จักไหมส้มป๊อก
โอ้ยพี่ส้มป๊อกเขาถ่ายรูปหน่อย
ทักค่ะ
ทัก
พ่อจะเลี้ยงข้าวหนู
ไม่เกี่ยว
ไม่เอาไม่เอา
โอ้เล่นอย่างนี้ก็อันนี้ดิ
ทักหนูหน่อย
เหรอเขาจะทักอยู่นั่นๆเห็นไหม
อันนั้นเขาขายซื้อนะ
คนละอย่าง
เขาไม่ได้เอ่ยชื่อ
เอาเหรอเอ่ยชื่อด้วยส้มป๊อก
ทำไมเรามาแล้วเสียงดังจังเลยไม่มีหมอกแล้วมีหมอกแล้ว
อันนั้นเองบอกไม่เดินไปเดินไปอย่างนี้แหละ
เออ
เราไม่ได้เหรอ
แหมหากินง่ายมากเลย
ทักไหมนะคะ
พี่น้องก็หอแล้ว
เป็นจริงนะพี่น้องมันไม่ไหลสดเลย
เอาเพลง โอ้โห
โอ้ยไอติมมะพร้าวอ่อนใครจะเลี้ยงอ่ะ
อ้าว ไม่จะมาหัน
พ่ออยากกินไอติมมะพร้าวอ่อนโอ้โหอันเดียวจบเลย
ไม่มีเงินชัดเจนนะ
พ่อเลี้ยงหน่อย
ไม่มีเงินจริง
แม่พูดออกไลฟ์สดด้วยนะประเด็นอะ
คำถามสิ้นไอ้คำตอบสิ้นหวังมากเลย
ๆก็ตอบแบบสิ้นหวังว่ามีจะมีน้อยลูก
อันเท่าไหร่คะอันละ40โอ้โหพ่ออันละ40เอง
โอ้โหพ่อ
สามคนก็เนี่ย40 80
ไม่แกจะเอาตังค์จากไหน5 วันแม่ให้200ใช้วันละ40 5 วันน่ะคิดดู
พ่อหนูอยากกินไอติม
เอาไงเนี่ยกับเด็ก
แล้วก็
ซื้อกินเองเถอะขอร้อง
อยากกินไอติม
ฮะ เมื่อเช้านั่นครับ เมื่อเช้าก็เลี้ยงข้าวไปแล้วเด้อพี่ผมบอกเมื่อเช้าเลี้ยงเขาดิ
ฮะ
แต่ผมเลี้ยงเขาแล้วเมื่อเช้า
ส้มปอกอ่ะ
เออ
เงินบอกว่าเป็นตาลุตนจ้ะ ส้มป๊อกน่าสงสารขนาดไหนเหรอลูก เดี๋ยวพ่อดูตังค์ก่อน
<laughs>
เดี๋ยวตอนนี้เหลือกี่วัน
หนูก็ไม่มี
ไม่ตอนนี้เหลือกี่วันเราวันที่ 1เราเดินทางใช่ไหม
ใช่
เหลืออีก2 วันพ่อเหลือตังค์อยู่100อ่ะ
<laughs>
120
เป็นบ่ใส่ไปแล้ว
สรุปจะสงสารใครก่อน
<laughs>
ส้มป๊อกยืนยังยืนแล้วครับ
ยืนคือวี
พี่ไตตุนแต่โอ้ยบ่มีเงินเหรียญเล็กหน่อยบ้าง
เมื่อเช้าตัดเลี้ยงข้าวหนู
จริงเหรอ
ใช่ เห็นยังสิผมก็มีน้ำใจดี
ไม่มีก็คือไม่มีเนาะ
ใช่ แต่ไม่พอถึงเวลามันไม่มี มันไม่มีจริงๆดี
เออ เดี๋ยวมันก็มีดอก
นี่สะพานแขวนครับเป็นเดี๋ยวสิพาไปเบิ้งสะพานแขวน ก็ยังไม่ได้ไปไง
ลิขสิทธิ์ไงลิขสิทธิ์ไงยังไม่ไปไงพยายามพูดกลบเสียงอยู่เนี่ย
เออเห็นไหมพยายามพูดเสียงดัง
จะเลี้ยงเหรอ กินเถอะ
ๆนี่ครับ ตอนนี้พี่น้อง ตอนนี้เข้าแวะพญาเต่างอยนะครับตำบลเต่างอยอำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนครครับ เย็นนี้อยู่ไหน เย็นนี้อยู่วัดสะพานศรีครับตำบลขมิ้นอำเภอเมียง จังหวัดสกลนคร พี่น้องเอ้ย จนสิปิดฤดูกาลแล้วหัวแต่ได้มาสกลนครครับ สองงานสองงานถ้วนครับ
ไปเรา
ฤดูกาล 6667
รีบไป รีบเดินทางไป
แมนโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ไว้สนิทก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดโดยกดไลค์ <laughs> กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของตั๋นอรรถพลลำเพลิน OFFICIAL สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับพี่น้องอยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีแฮงพอกันพี่น้องพี่น้องสกลนครคืนนี้ครับว่าเจ้ามันนั่นคือกันเป็นผู้สิถ่ายคลิปได้อยู่ว่าตอนเขาไปไหวนะไหมถ่ายรูปซื่อ
ถ่ายได้มันแต่เพลงลิขสิทธิ์ไหม
ๆกับเพลงลิขสิทธิ์ไหมก็เดี๋ยวพาไปเบิ่งก่อนนี่พี่น้องฮอดแล้วพญาเต่างอยครับพี่น้องพูด
เพลงอื่นที่ว่าเปิด
<laughs> โอเคพี่น้องพอกันไหมคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ